ที่เชียงรายเมื่อคืนนี้ตำรวจที่สภ.แม่จันคุณผู้ชมเขาได้รับแจ้งจากสาย บอกว่าจะมีการขนยากันในช่วงกลางดึกนะคะเป็นเขตเทือกเขารอยต่ออำเภอแม่จันกับอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งทางด้านผู้กำกับพอได้รับแจ้งปุ๊บผู้กำกับบอกผมนำทีม
อืม
แล้วไปเองเลยซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้มีการยิงปะทะกันกลุ่มแก๊งค้ายายิงสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายตำรวจตัดสินใจวิสามัญตายคาที่ค่ะ
ไปไปไป ไปเลย ใจอย่าขึ้น
คุณผู้ชมปฏิบัติการกลางป่าแบบนี้ลำบากนะคะเพราะจะเห็นว่าถ้าไม่มีแสงไฟฉายคือมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้
แล้วแก๊งค้ายาซึ่งเขาคุ้นเคยกับภูมิประเทศอ่ะเพราะไอ้พวกนี้ใช้เส้นทางบนเขาลำเลียงยาเสพติดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยประกอบด้วยสืบสวนภูธรภาคห้ามีกองกำลังเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองแล้วก็เห็นบอกว่ามีสปก.บริหารแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือหลายหน่วยงานค่ะส่วนที่กำลังกันเข้าไปแล้วเห็นบอกตอนนั้นเดินเท้าเข้าไปตั้งแต่พื้นที่คือป่าซางเข้าแม่สลองไปแม่ฟ้าหลวงจนกระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุเขาเรียกว่าสามแยกอีกอเห็นบอกว่าตรงนั้นไปเจอคนแบกกระเป๋าสิบกว่าคนนะคะเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านพอเจ้าหน้าที่จะแสดงตัวตรวจสอบยิงสู้กลับมาเลยแล้วเสียงปืนดังที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยคือของทั้งสองฝั่งสุดท้ายพอสิ้นเสียงปืนปุ๊บเจอแต่กระเป๋าทิ้งเอาไว้
ครับ อืม เออ
กับศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคุณผู้ชมพอช่วงเช้าสว่างหน่อยก็มีการเข้าไปตรวจหลักฐานกันเห็นบอกมีทั้งยาไอซ์แล้วก็ยาชนิดอื่นๆค่ะ
เห็นวันนี้ฮะพอเข้าไปตรวจสอบเป็นสวนลิ้นจี่ของชาวบ้านตอนกลางคืนน่ะเจอแค่เป้เดียวถูกไหมแต่พอตอนกลางวันปุ๊บไปเจอทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เป้ฮะภายในเนี่ยเป็นยาไอซ์ทั้งหมดรวม สามร้อยยี่สิบสาม ก้อนน้ำหนัก สามร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม ลูกระเบิดชนิดกว้างอีกหนึ่งลูกรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคันเห็นบอกว่ายาเสพติดล็อตนี้เป็นล็อตที่บอกว่าลำเลียงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมาทางชายแดนที่อำเภอแม่จันและก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงก่อนจะลำเลียงขึ้นรถยนต์เพื่อเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในแต่ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ซะก่อนแล้วก็ใช้กองกำลังเข้าไปสกัดเมื่อคืนนี้แต่สุดท้ายแม่ตายได้แค่ศพเดียวนะฮะแล้วก็ยึดเนี่ยของกลางทั้งหมดเนี่ยสามไอซ์สามร้อยกว่าโล
อืม
ถ้าเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเขาบอกเรื่องใหญ่มากเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้
แม่
ก็คือแล้วเห็นบอกว่าคนตายนี่น่าจะเป็นชนพื้นเมืองด้วย
ครับ
ก็เลยไม่มีญาติออกมาแสดงตัวนะคะเดี๋ยวจะมีการขยายผลกันต่อไป